ดูกันเหตุการณ์หนึ่งนะครับนี่ถือว่าสืบนครบาลนะครับมีการรวบตัวบังมุดหัวร้อนครับกลางสยามเลยทีเดียวนะครับก่อเหตุยิงปืนนะครับข่มขู่และก็มีการลักทรัพย์นะครับคนขับแท็กซี่นะครับบริเวณหน้าห้างดังย่านทองหล่อครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับตามนโยบายของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้ปราบปรามอาชญากรรมนะครับและก็การกระทำความผิดทุกรูปแบบที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมีนะครับกองกำกับการนะครับวิเคราะห์ข่าวและก็เครื่องมือพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลได้มีการสืบสวนและก็จับกุมคนร้ายที่มีพฤติกรรมนะครับในการก่อเหตุอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะครับโดยเมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่ของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลครับได้ทำการจับกุมนายสุรศักดิ์หรือว่านายบังมุดนะครับอายุ 27 ปีพร้อมด้วยของกลางก็คือยาบ้าจำนวน 3 เม็ดและก็ยังมีมีดนะครับมีดพกแบบพับเนี่ยความยาวประมาณสัก 24 เซนติเมตรนะครับสืบเนื่องอย่างนี้ครับสืบเนื่องเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2567 เวลาประมาณสัก 2:30 น.ผู้เสียหายเนี่ยได้ขับรถแท็กซี่นะครับมาตามถนนนะครับบนถนนสุขุมวิทนะครับจากแยกทองหล่อนะครับที่จะมุ่งหน้าไปที่แยกอโศกนะครับเมื่อมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับเป็นบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าและก็ตนเองเนี่ยจอดรถนะครับเพื่อรอสัญญาณไฟจราจรอยู่นั่นเองนะครับระหว่างนั้นครับผู้ต้องหาคนดังกล่าวเนี่ยคือบังมุดนะได้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ Honda นะครับรุ่น PCX นะครับแทรกเข้ามานะครับบนในถนนทำให้เกิดนะครับมีอารมณ์ไม่พอใจแล้วก็บาดหมางกันมานะครับทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยควักอาวุธปืนออกมายิงข่มขู่ผู้เสียหายเนี่ย1 นัด จนกระทั่งนะครับนะต้องหลบหนีนะครับแล้วก็ไปซ่อนตัวเพราะว่ากลัวจะถูกยิงนั่นเองผู้ต้องหานะครับอาศัยจังหวะนะครับระหว่างที่คนขับแท็กซี่เนี่ยได้หลบอยู่นะครับก็อาศัยจังหวะดังกล่าวเนี่ยเข้าไปลักนะครับเอากระเป๋าสตางค์เนี่ย1 ใบในนั้นมีเงินสดอยู่ประมาณสัก 3,500 บาทแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือ1 เครื่องและก็ยังมีร่องรอยนะครับของกระสุนปืนเนี่ยนะถูกที่บริเวณกันชนของรถด้วยจนกระทั่งชุดสืบสวนนครบาลสืบทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีการติดต่อมารับงานแล้วก็รับส่งลูกค้าในท้องที่นะครับของปทุมวันกรุงเทพมหานครแถวแถวสยามสแควร์บ้านเราเนี่ยข้างๆผมเนี่ยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะจับกุมนะครับได้ที่บริเวณข้างๆโรงแรมโนโวเทลนะครับในสยามสแควร์ซอย 6 นะครับแขวงปทุมวันเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ว่าตนเองเนี่ยกระทำความผิดดังกล่าวจริงนะครับโดยได้ก่อเหตุต่อหน้าครอบครัวนะครับซึ่งตนเองเนี่ยนะนี่ยอมรับเลยว่าตนเองเนี่ยมีอุปนิสัยอารมณ์ร้อนและก็ใจถึงเพื่อนฝูงพึ่งได้นะครับนี่พึ่งได้ด้วยนะอ้าวแล้วก็ผู้ต้องหารายนี้ก็ยอมรับสารภาพนะครับว่ายาบ้าดังกล่าวเนี่ยเป็นของตนเองจริงและก็ที่พกอาวุธมีดเนี่ยเพื่อไว้ป้องกันตัวนะครับทางด้านพลตำรวจตรีธีระเดชนะครับผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลนะครับได้กล่าวและก็แจ้งเตือนภัยนะครับขอให้ประชาชนโปรดใช้สตินะครับและก็ใช้ชีวิตนะครับในสังคมในการใช้รถใช้ถนนอย่างมีสติหากนะครับเกิดเหตุทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยโปรดนะครับใช้ความอดทนอดกลั้นนะครับแล้วก็มีน้ำใจบนท้องถนนหากเกิดเหตุในลักษณะดังกล่าวนะครับก็โปรดแจ้งนะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเข้ามาระงับเหตุแล้วก็สามารถแจ้งเบาะแสการกระทำผิดนะครับมายังเพจสืบนครบาลหรือว่าที่เรารู้จักกันว่า IDMB นะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมงกับเหตุการณ์นี้ก็สามารถจับบังมุดได้นะครับบังมุดหัวร้อนและก็บอกว่าใจถึงเพื่อนฝูงเนี่ยพึ่งพาได้นะครับแต่ว่าพึ่งพาก็ในที่สุดก็ไม่พ้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้นี่แหละครับแม่อารมณ์ร้อนด้วยนะเป็นนิสัยยอมรับเลยว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนใจถึงพึ่งได้นะก็ไปพึ่งกันในคุกต่อนะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์นำอาวุธปืนมายิงข่มขู่และก็ยังมีลักทรัพย์นะครับกับคนขับรถแท็กซี่นะกับเหตุการณ์นี้ต้องขอขอบคุณนะครับสืบนครบาลในการติดตามนะครับในทุกเรื่องทุกราวนะครับที่ได้รับร้องเรียนมาทางเพจนะครับ IDMB นะครับก็มีการติดตามแบบนี้ตลอดครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกนายๆเลยครับ